สวัสดีจ้าสบายดียามเช้าเด้อสุขุสุคน มื้อนี้ก็ สิมาบอกข่าวพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนว่า หมาเฮา ตายแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง ตื่นมาผัดนอนแข็งตายเนาะเฮ้ย มันบ่กินข้าวสองสามมื้อเลยพี่น้องเอ้ย ถุงทองก็ บ่มีหมู่แล้วพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นไปส่งกันเด้อ หมู่แล้วมื้อนี้อากาศหนาวเย็นน่ะเลยยามมื้อเช้านี่ เย็นแห้งพี่น้อง ตื่นมาผัดโตแข็งทื่อเลย บ่กินข้าวสองมื้อหนึ่งน่าหรือว่า เป็นอิหยังผัดโซลงบาดเดียวพี่น้องเอ้ย เหลือตัวเดียวเด้อพี่น้องบ้านนี้ เลี้ยงกับกำลังงามกำลังอุ้ยลุย แล้วนี่แหละโอ้เลี้ยงหมานะพี่น้องเอ้ย เขาเลี้ยงซ้ำนี่ อยากโซ่อยากอยากตายปะโลด อยากใหญ่ขึ้นเลย ว้าสมาเย็นมาหนาวแท้นี่ อากาศเย็นอากาศหนาวโพดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นแล้วแล้วเนาะหลังคาเพิ่น เพิ่นคือสิได้ก่อแหละ เพิ่นสิได้กระเถิบลงมาอีกไว้ให้ไก่ บ่ให้ฝนสาดเขาเนาะ ให้ฝนสาดเขา คอก อืมขุดเลิกๆนะเลยอยู่หั่นแหละ พี่น้องวันนี้ก็ไปเบิ่งไก่กะหน้าเบาะแล้ว เบิ่งดูได้จักโตนะ เบาะเบิดแล้วมันบ่ มันลงแล้วมันหนาวค่ะ คอกยังบ่แล้ว มีแต่เอาลงหลุมค่ะ นี่ได้อเฮ้ยตัวนี้ก็เอาไปต่อสักกันเด้อนี่
เฮ้ยยังบ่ทันเบาะเบิดเด้อ
ท่านบ่บดละปะซะก่อน
เออเหลือสองหน่วย
นับดูจากโตนะเฮ้ย
ไก่เก้าหน่วย
ฮะสี่โต หก เจ็ด
เหลือสองหน่วย
ออกเจ็ดโอ้ได้เจ็ดโตแล้ว ซื้อหัวอาหารกับอันเขาปลายมาให้
เอาลงคอกหน่อยเนาะ
เอาลงรถไปยังเฮ้ย บ่ได้เนาะ
บ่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 เขาบ่เบิดเด้อบ่ผักเลย
ยังบ่บ่เบิดเนาะ งั้นเดี๋ยวก็ได้ไปอยู่คอกใหม่แล้ว กำลังเห็ดอยู่ ขี้ไก่นี่เนาะกวดไปใส่ผัก ง่ายบ่มีหมูแล้ว เป็นผู้เดียวแล้วเนี่ย มาเบิ่งลูกสาวอ้าหมวกพอหน้าหาเก็บนะลูก กวดหลอดแล้วบ่ หลอดหรือยังคิดว่าหลอดหรือยัง ทำความสะอาดหน้าบ้าน นี่กล่องนมหันเด้อ อ่าลิ้นผู้เดียวบาดนี่เห็นบ่บาดนี่ อืม บ่มีผู้หยอกแล้ว กวดมันหลอนๆหน้าบ้าน กวดแล้วแล้วหาล้างถ้วยล้างบวง โอ้ตู้เย็นมืออเรียรอนี่ มาเบิ่งคนน้อยแล้วนะ เล่นคนเดียว เล่นคนเดียว หัวเอกเอกอยู่คนเดียวนี่ อ่ะแม่เอ้ยแม่แล้วเจ้าไปทางไหนอยู่ในห้องคนเดียว มันหนาวลูกบ่อยากให้ออกปานใดอยู่ในนี่แหละ มันหนาวได้แม่ หนาวได้
If you're happy and you know it, say shush. If you're happy and you know it, say shush. If you're happy and you know it, And you really want to show it. If you're happy and you know it, say shush. If you're happy and you know it, laugh out loud. If you're happy and you know it, laugh out loud. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, laugh out loud. If you're happy and you know it, say hi. If you're happy and you know it, say hi. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, say hi. If you're happy and you know it, and you
ตอนนี้ก็คั่วปลาเด้อพี่น้องเด้อ สิหยังกินปลานี่
ลาบ
ปลาปากเด้อพี่น้องเด้อ สาลาวเอิ้นปลาปากเสาะเกล็ดก่อน ปิ้งก็แซ่บเด้อปลา มันดี
ปิ้งไม่มีแต่กลาง
โอ้ปิ้งเลยค่ะปลา ปลาปากปิ้งทอด ทอดกับกรอบ
มีแต่กลางอยู่ไหน
อืมตรงกลางละ
ทอดบ่สันปิ้งบ่สัน
ฮะ บ่ปิ้งเขาจะสอเกล็ดแล้วก็บ่ได้ปิ้งแล้ว เขาปิ้งคาเกล็ด ปิ้งคาเกลือ
โอ้ยเจ้าบ่ซื้อกินเลยแล้วปิ้งปลา มันมีแต่กลางเพื่อสิได้กินบ่แห้ง
เล่นในกระทานนี่ฟู้เนาะ อากาศหนาวๆเด้อพี่น้องเด้อ นั่น นั่น เก็บทิ่มหมู่เราเก็บใส่ตัวเราเก็บทิ่มอันนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งการ์ตูนนะ อืมเอา อืม รูปบ่เข้าหอมเลยนี่ ดำมาเลยมือนะ ตอนเช้า ส่งกาแฟเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ใบเตย เอาน้องไปไหนลุง ไป ว่าเด้อพี่น้องเด้อ
จานหนึ่ง
ล่างเอาไว้เลยจาน หรือว่าถาดนี่บ่ เลือกใส่ใส่ก็ได้ เนื้อมัน
บัดนี้อีแม่เราก็มาคั่วปลาเด้อจ้า น้องลุงก็มาเป็นมือกล้องให้อีแม่ อีแม่สิเฮ็ดเมนูหยังแม่
เห็ดลาบลูก
ลาบปลาบ่ อ๋อ
ปลาบ่สุดแล้วซื้อแต่วาน
เนื้อมันคืออ่อนแท้
เทก่อนลูก